สวัสดีครับ ผมโกติมิตซูJMC นะครับก็สำหรับวันนี้เพิ่งกลับมาจากเพชรบูรณ์เมื่อวานเลยหมาดๆวันนี้ก็งานเช้านิดนึงงานด่วนนิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะต้องเตรียมรถ คันนี้ไปส่งที่จังหวัดสุรินทร์เหลาใช่ไหม ก็เลยสุรินทร์บุรีนั่นแหละก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยนะครับก็อาจจะรีวิวแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเราเตรียมจะออกเดินทางกันแล้วนะครับมาชมกันเลยครับกับรถสวยๆคันนี้ สำหรับคันนี้นะครับยังคงเป็นคอนเซปต์ Xpander GT นะครับเหมือนเดิมช่วงนี้ก็จะมีรุ่น GT กับรุ่น Cross สลับกันแต่ว่าโดย volume ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นรุ่น GT นะครับผม ด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งครับผมคือการแต่งของรุ่น GT เนี่ย มีของแต่งที่มากกว่านะครับแล้วก็ช่วงนี้กระแสกระจังหน้าเอาผาดมาแรงมากก็ เลยทำให้ยอดขายของรุ่น GT นะครับอาจจะสูงกว่ารุ่น Cross นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับกระจังหน้านี้ใส่กับรุ่น Cross ไม่ได้นะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็เลยเฮ้ยเห็นว่ามิติในรถเท่ากันนะครับในมิติทั้งรุ่น GT และรุ่น Cross เนี่ยหลายคนถามมาว่าแตกต่างกันยังไงต้องบอกเลยว่าครับว่าหลักๆเลยคือแตกต่างกันที่ดีไซน์ภายนอกนะครับผมและก็แนวการแต่งที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ สำหรับรุ่น GT จะออกแนวสปอร์ตนิดนึงแต่ถ้าเป็นรุ่น Cross นะครับก็จะดูเรียบหรูดูภูมิฐานมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยเขามีซุ้มล้อนะครับผมก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งเลยพอแค่มีซุ้มล้อเนี่ยจะเป็นรถอีกแนวแล้วก็มีราวหลังคาซึ่งราวหลังคาที่ติดตั้งจากโรงงานเนี่ยเราสามารถไปต่อยอดได้ในเรื่องของการใส่ rack หลังคาเพิ่มเติมนะครับเพื่อบรรทุกของสำหรับใครเป็นสาย backpack สายท่องเที่ยวนะครับผมก็อาจจะแนะนำเป็นรุ่น Cross นะครับผมนี่ก็แนวการแต่งอาจจะถูกใจมากกว่ารุ่น GT เพราะ GT เนี่ยคือกึ่งกึ่งในเมืองกึ่งกึ่งท่องเที่ยว นะครับมาชมกันที่คันนี้ครับผมคันนี้สีขาวใส่กระจังหน้าเอาผาดแต่ไม่ wrap หลังคาดำนี่ใครที่กำลังมองหาแนวทางการแต่งนะครับอาจจะดูคันนี้เป็นตัวอย่างได้นะครับชุดแต่งคันนี้ของเขาเรียกเป็น Nexter ซึ่งเขาไม่เอาขีบสีแดงนะครับคันนี้เปลี่ยนเป็นขีบสีเทานะครับผมแต่ก็ยังมีโลโก้ตรงนี้อยู่นะครับที่เขียนว่า Nexter เพื่อบ่งบอกถึงความ เป็น สำนักแต่งรถของเขานะครับของสำนักสเกิร์ตนะครับผม มาต่อที่ไฟหน้ากันนิดนึงไฟหน้านะครับได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับเป็นหลอด LED Mini Lane นะครับที่เรายังคงเชียร์หรือคงคอนเซปต์ของหลอดนี้ก็คือ เขาให้แสงสว่างที่มากกว่าหลอดทั่วไปถ้าเป็นหลอด LED ทั่วไปเนี่ยแสงมันจะออกด้านข้างแต่ความพิเศษของหลอดไฟหน้านี้คือ เขามีกระบอกแก้วนะครับไว้รวมแสงและยิงได้ไกลนะครับซึ่งจะทำให้แสงสว่างมีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับผมโดยที่ไม่เขาเรียกนะไม่ไปแยงตาคนอื่นนะเพราะว่าทุกครั้งที่เรามีการเปลี่ยนไฟเนี่ยเรามีการตั้งไฟให้ด้วยนะครับผมก็สำหรับหลอดนี้ใช้งานในต่างจังหวัดดีมากๆนะครับผมมาด้านบนนะครับนี้เป็นไฟหรี่อยู่แล้วนะครับสีขาวนะครับแบบนี้มาจากโรงงาน ใครที่อยากจะเปลี่ยนเป็น Daylight สามารถเปลี่ยนได้เขาเรียกว่า bar light ของแต่งชุดนี้นะครับเขาเรียกว่า bar light ก็ถ้าสมมติว่าเปลี่ยนเป็น bar light มันก็จะเป็นไฟวิ่งนะครับเวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ Daylight ตรงนี้ก็เป็นแสงสีขาวเหมือนกันนะครับผมมาชมกันที่ด้านข้างกันนิดหนึ่ง ต่อเนื่องกันในเรื่องของแม็กกันบ้าง แม็กคันนี้เป็นขอบ 17 เท่ารุ่น Cross นะครับผมก็ความสวยงามมีความแตกต่าง อันนี้ดูสปอร์ตรุ่น Cross ดูเรียบหรูและหนึ่งคำถามที่ลูกค้าถามมาเยอะมากเลยมานี่ ไอ้เปียกตากล้องมานี่ เรามาเข้าเรื่องของสาระกันบ้าง ลูกค้าถามมาว่า ไอ้ใบไม้เนี่ยมันคืออะไร เคยไหมไอ้เปียกใบไม้เนี่ยอ้าวต้องสงสัยต้อง on ไฟแล้วไอ้ต้องสตาร์ทรถแล้ว มาสตาร์ทรถเลยดีกว่า นี่ฟังก์ชันตรงนี้เลยใบไม้นะครับตรงนี้ ก็ นี่ฟังก์ชันตรงนี้เลยใบไม้นะครับตรงนี้ ก็คือการแจ้งเตือนว่าเราขับรถ ในโหมด Eco อยู่หรือเปล่า ความหมายก็คือเมื่อไหร่ที่เราเริ่มขับรถหรือรถมีการเคลื่อนตัวเนี่ยใบไม้จะค่อยๆขึ้นทีละใบ ถ้าเรา เลี้ยงใบไม้ให้ครบ5ใบได้ตลอดเวลาเนี่ยเท่ากับว่าเราขับรถประหยัดน้ำมันมากๆและที่สำคัญนะครับสำหรับฟังก์ชันนี้มันมีเทคนิคนิดหนึ่งนะครับมันสามารถตรวจสอบได้ด้วยว่า ลมยางของเราอ่อนหรือเปล่า หลายคนไม่รู้ผมไปนั่งคิดแล้วถ้าสมมุติว่าอันนี้มันสามารถตรวจสอบความประหยัดน้ำมันของรถได้ ความหมายของเขาก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่เราขับปกติทุกอย่างแต่ว่าใบไม้จากที่เราขับจาก5ใบ4ใบในความเร็วเท่าเดิมในความเร็วคงที่แต่ลดลงมาเหลือ3ใบหรือ2ใบเท่ากับว่าเฮ้ยรถเราอาจจะเริ่มมีอะไรผิดปกติอย่างเช่นยางรั่วซึมหรือเปล่าเราก็สามารถตรวจสอบจากตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ยางรั่วเท่ากับว่ารถมันก็จะเริ่มกินน้ำมันมากขึ้นนะครับมันจะค่อยๆซึมออกนั่นแหละก็เอาเป็นไว้เป็นเทคนิคแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยเราขับรถเนี่ยรถมันปกติไหม หลายท่านอาจจะมองแค่ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราขับเป็นปกติแต่รถมันกินน้ำมันเนี่ยอยากให้สังเกต2อย่าง นะครับ1ลมยางนะครับลมยางอ่อนหรือรั่วหรือเปล่านะครับ2คือ ปุ่มข้างๆเกียร์เนี่ย เราเปิด overdrive ไว้หรือเปล่าหรือว่าเปิดโหมด speed หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าโหมดนี้เป็นโหมดเอาไว้ เร่งแซงข้างหน้าคือเค้นกำลังของเครื่องยนต์นะครับซึ่งความหมายก็คือเขาจะรอบสูงอยู่ตลอดเวลามันจะทำให้รถกินน้ำมันเมื่อไหร่ที่มือเราไปโดนนะครับมันก็จะมีกำลังมากขึ้นแต่ถ้าเราแซงเสร็จแล้วเนี่ยเราควรปิดเขาด้วยนะครับผมโดยสังเกตจากหน้าจอนะครับที่เขียนว่าตัว D ก็คือ drive นะครับก็คือโหมดขับขี่แต่ถ้ามันขึ้นว่า DS นะครับแสดงว่าเราเปิดโหมดนี้อยู่ให้เรากดปิดด้วยนะอย่าลืมนะครับผมเพราะไม่งั้นอาจจะขับรถกินน้ำมันตลอดทางโดยที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่รู้ตัวนะครับผมเพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านผมก็เคยมือไปโดนนะครับผมเพราะว่าปุ่มมันกดง่ายมากมันอยู่ข้างๆเกียร์นะครับผม โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับสาระ เนื้อให้และก็เทคนิคนะครับในการดูรถนะครับว่าเฮ้ยรถเราผิดปกติอะไรไหมหรือว่าขับอยู่เฮ้ยทำไมมันรู้สึกเครื่องมันอื้อตลอดเวลาบางทีมือเราอาจจะไปโดนหรือว่าเราขับอยู่เฮ้ยทำไมมันกินน้ำมันมากกว่าปกติบางทียางอาจจะรั่วซึมหรือเปล่านะครับเราสามารถตรวจสอบจากพวกระบบพวกนี้ได้มันเป็นเทคนิคคร่าวๆนะครับผมและที่สำคัญคันนี้ ภายในนะครับเราเปลี่ยนเป็นจอ Android ขนาด 10 นิ้วนะครับพร้อมจอกลางนะครับให้น้องหนูหรือให้คนในครอบครัวได้ดูกันนะครับผมก็อันนี้เป็นรถครอบครัวเนอะพวกไอเทมพวกนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยเช่นกันและสำหรับใครที่ ไม่ได้ใช้ในเรื่องของจอกลางสามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะครับผมก็ยังไงก็ติดต่อพวกเราเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยอย่างเช่นพี่ขับคนเดียวพี่ใช้รถคนเดียวจอกลางพี่คงไม่ได้ใช้พี่อยากเปลี่ยนเป็นอื่นดีเลยครับเราเลือกในสิ่งที่เราใช้เราเลือกสิ่งในสิ่งที่เราชอบ ของเบื้องต้นผมมีผมแถมให้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าลูกค้าสามารถ adapt ได้ว่าเฮ้ยอันนี้เราไม่ได้ใช้เราเปลี่ยนเป็นอื่นได้ไหมนะครับยังไงก็ลองทักเข้ามาสอบถามพวกเราได้เลยนะครับสำหรับพวกเราโกติและมะมิวไหนไปหายไปไหนไม่รู้นะครับผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ